วันนี้จะมาแนะนำในเรื่องของการเลือกซื้อทุเรียนนะครับ ถ้าเราไปที่สวนหรือไปที่ตลาดแล้วเราอยากได้ทุเรียนแก่ๆกลัวเจอทุเรียนอ่อน เราจะเลือกซื้ออย่างไรได้บ้างนะครับ ทีนี้เราต้องทำความรู้จักกับสองคำก่อนนะครับ คำว่าทุเรียนแก่ อ่อน กับคำว่าทุเรียนสุกนะครับ ทุเรียนแก่กับทุเรียนสุกเราต้องแยกออกจากกันก่อนนะครับ ทุเรียนแก่คือทุเรียนที่เก็บมาจากต้นในระยะเวลาที่เหมาะสมนะครับ แล้วมีอายุที่เหมาะสมแก่เก็บเมื่อแก่จะมีเปอร์เซ็นต์แป้งเยอะ เมื่อเขาบ่มสุกแล้วเขาจะมีรสหวานเพราะแป้งเปลี่ยนเป็นน้ำตาลนะครับ ถ้าหากว่าเก็บมาเร็วเกินไป ทุเรียนก็จะมีอายุน้อย แล้วเมื่อบ่มสุกแล้วจะไม่มีรสหวานจึงเป็นทุเรียนอ่อนนะครับ ส่วนคำว่าสุกนี่ก็คือทุเรียนที่เก็บมาแล้วแล้ววางทิ้งเอาไว้จนกระทั่งเขาสุก นะครับ ถ้าหากว่า ทุเรียนอ่อนนำมาบ่มก็สามารถสุกได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปเลือกซื้อที่ตลาดแล้วแม่ค้าพ่อค้าเคาะทุเรียนให้เราฟังว่าเป็นทุเรียนที่มีเสียงปุปุโป่งแล้ว สามารถบริโภคได้ซื้อได้ นะครับ เช่นตัวอย่างลูกนี้นะครับ เวลาเคาะมันจะเสียงดังปุปุนะครับ เห็นไหมครับ เสียงเหมือนตบหมอน นะครับ มีกลิ่นหอมแล้วก็สุกแล้วเสียงเคาะ ปุปุแล้ว อันนี้บอกว่าเป็นทุเรียนสุกนะครับ เพราะว่า มันเริ่มที่จะมีการคายน้ำ การคายน้ำพอคายน้ำเปลือกกับเนื้อมันจะแยกออกจากกัน แล้วจะเกิดโพรงอากาศภายในนะครับ ระหว่างเปลือกกับเนื้อเมื่อเคาะจึงมีลักษณะเหมือนกลองนะครับ เพราะฉะนั้นเสียงจะดังปุปุปุนะครับ แต่อย่างที่บอกไปทุเรียนอ่อนก็สามารถบ่มให้สุกได้โดยการป้ายขั้วด้วยสารเร่งสุกนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราไปเลือกซื้อที่ตลาดแล้วแม่ค้าพ่อค้าเคาะให้เราฟังนั้น สามารถบ่งบอกได้อย่างเดียวว่าเป็นทุเรียนที่สุกพร้อมบริโภคในระยะไหนนะครับ สุกพอดี สุกกรอบนอกนุ่มในหรือสุกจัดนะครับ สามารถบ่งบอกได้ แต่การเคาะที่ตลาดจะไม่บอกว่าเป็นทุเรียนแก่หรือทุเรียนอ่อนนะครับ เราต้องดูลักษณะของหนามเป็นองค์ประกอบด้วยนะครับ ดูลักษณะหนามแล้วก็ปลิงของผลนะครับ ทุเรียนที่แก่นะครับ ถ้าเป็นทุเรียนที่แก่เนี่ย เราดู ถ้าเขามีปลิงตรงนี้บริเวณที่ขั้วผลนะครับ ระหว่างผล ระหว่างขั้วบนกับขั้วล่างนะครับ ขั้วบนกับขั้วล่างตรงนี้จะมีลักษณะที่เป็นรอยต่อนะครับ รอยต่อตรงนี้จะเหมือนกับข้อนิ้วเรานะครับ ข้อนิ้วเราเวลาเราหักนิ้วมันจะบวมใช่ไหมครับ อันนี้ก็เหมือนกันจะคล้ายๆ กับข้อนิ้วมันจะบวมโตนะครับ แล้วก็แข็งมีลักษณะผิวหยาบสากมือ ถ้าเราจับมันจะสากมือนะครับ แล้วก็ก้านผลก็จะลักษณะแข็งๆ แข็งมากๆนะครับ ตรงนี้จะแข็งมากแล้วถ้าเราจับเนี่ยมันจะรู้สึกเบาๆเบานี่ไม่ได้หมายความว่ามันเบากว่าที่เราคาดการไว้เราคาดการว่า3กิโลมันต้องหนักมากแต่พอยกขึ้นมามันเบากว่าที่เราคาดการนะครับจะมีลักษณะแบบนั้นแต่ถ้าเราไม่คุ้นเคยนะครับสิ่งที่เราจะดูก็คือดูปลายหนามได้นะครับปลายหนามเป็นสีน้ำตาลนะครับปลายหนามเป็นสีน้ำตาลแล้วถ้าร่องหนามก็จะต้องมีสีน้ำตาลด้วยนะครับ อันนี้ก็ลองดูได้บริเวณแนวสาแหรกนะครับปลายหนามจะแยกห่างออกจากกันแล้วก็ร่องหนามเป็นสีน้ำตาลนะครับถ้ายิ่งแก่มากร่องหนามก็จะเป็นสีน้ำตาลมากอันนี้ยิ่งเห็นชัดนะครับลูกนี้นะครับ ลูกนี้เราจะเห็นว่าปลายหนามมีสีน้ำตาลนะครับแล้วก็บริเวณร่องหนามนะครับร่องหนามมีสีน้ำตาลแห้งนะครับมันไม่ค่อยเขียวนะครับแล้วก็ปลายหนามทางออกจากกันนะครับ ปลายหนามห่างออกจากกันอย่างนี้นะครับ อันนี้คือบริเวณสันภูนะครับสันภูจะมีลักษณะแบบนั้นแต่ถ้าเราดูบริเวณ ระหว่างภูนะครับหนามมันจะพุ่งเข้าหากันจะหนีบเข้าหากันนะครับบริเวณระหว่างภูนะมันจะบีบกันชิดนะครับเราก็ดูลักษณะนี้สองลักษณะนี้จะดูง่ายนะครับคือปลายหนามกับร่องหนาม นะครับเรากวาดสายตาแล้วเราก็ลองเลือกดูนะครับเพราะนั้นก็จะเป็นสิ่งที่เราสามารถเลือกได้ถ้าร่องหนามมีลักษณะเขียวสดใส นะครับ ลักษณะเขียวมากมากนะครับเขียวมากไม่มีสีน้ำตาลเลย แล้วก็ปลายหนามก็ยังเขียวก็แสดงว่าอาจจะเป็นทุเรียนที่อ่อนได้นะครับทุเรียนที่อ่อนเวลาบ่มแล้วมันจะไม่ค่อยหวานนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องของคุณภาพเรื่องของรสชาติได้นะครับก็ เราดูลักษณะภายนอกเหล่านี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราซื้อมาแล้วหรือเราซื้อจาก ซื้อออนไลน์มาแล้วออนไลน์ใช้ระยะเวลากว่าจะสุกนานหรือพ่อค้าที่ไปรับซื้อมาแล้วอยากจะบ่มให้ทุเรียนสุกเนี่ยเราสามารถใช้สารในการเร่งสุกได้นะครับสารเร่งสุกเราก็ตัวเดียวนี้นะครับคือนะครับเอทิฟอนเป็นสารปลดปล่อยเอทิลีนนะครับมีด้วยกันหลายยี่ห้อไม่จำเป็นต้องซื้อยี่ห้อนี้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆ เวลาที่ใช้นะครับ เวลาที่ใช้ก็คือเราจะตัดก้านขั้วออกนะครับ ขั้วที่ได้มาเราจะตัดขั้วใหม่ให้มันเป็นแผลสดๆจริงๆต้องตัดใหม่นะครับเราก็จะตัดขั้วออกแล้วเราจะเอาสารตัวนี้นะครับผสมน้ำอัตราส่วนที่ผมใช้ทั่วไปก็จะเป็น1:1นะครับน้ำ1ส่วนผสมกับสาร1ส่วนเช่นน้ำ1ฝาผสมกับน้ำเปล่า1ฝานะครับแล้วเราก็ใช้แปรงพู่กันนะครับจุ่มแล้วก็มาป้ายสามารถทำได้นะครับทุเรียนหมอนทองเนี่ยเป็นทุเรียนที่สุกยาก ถ้าเราบอกว่าเราไม่อยากป้ายสุกเราจะให้สุกตามธรรมชาติก็ทำได้เหมือนกันแต่ว่าทุเรียนหมอนทองนั้นจะเป็นทุเรียนที่มีการผลิตฮอร์โมนตัวเอทิลีนเนี่ยน้อยนะครับเพราะนั้นเขาจะใช้ระยะเวลาสุกนานแล้วยิ่งถ้าลูกใหญ่ๆเนี่ยการสุกจะไม่สม่ำเสมอ นะครับบริเวณ ก้นผลนะครับ กับบริเวณก้านผลอาจจะสุกไม่พร้อมกัน ภายในพูเดียวกันก็สุกไม่พร้อมกัน แล้วก็ภายในลูกเดียวกันต่างพูกันก็สุกไม่พร้อมกัน เพราะนั้นเวลาที่เราไม่ป้ายขั้วเราจะให้สุกตามธรรมชาติ จะใช้ระยะเวลานาน แล้วเวลาผ่าออกมาแล้วเราอาจจะพบปัญหาว่าส่วนหนึ่งแข็งส่วนหนึ่งนิ่ม ก็จะมีปัญหาว่ากินได้หลายระยะในลูกเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะให้มันสุกสม่ำเสมอก็อย่างที่บอกใช้สารเร่งสุกเข้าไปช่วย สารเร่งสุกตัวนี้ถามว่าถ้าเราป้ายขั้วจะตกค้างภายในเนื้อผลเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคไหม งานวิจัยของผมทดสอบแล้ว การตกค้างที่เนื้อนั้นแทบจะไม่พบเลย ถ้าเราใช้ ป้ายขั้วอย่างเดียวนะครับ และถ้าตกค้างก็มีปริมาณน้อยมากๆ น้อยกว่ามาตรฐานของสากล แล้วก็มาตรฐานสารพิษตกค้างของอย.นะครับ เพราะนั้นยังใช้ได้ครับ อนุญาตให้ใช้ได้ แต่สำหรับทุเรียนพันธุ์อื่นๆ เช่นพันธุ์พวงมณี พันธุ์ก้านยาว พันธุ์ชะนีนะครับ การดูลักษณะภายนอกก็เป็นทุเรียนแก่ หรือไม่เราใช้ลักษณะเดียวกัน คือดูลักษณะก้านผลนะครับ ก้านผลบวมโตเหมือนกันนะครับ บริเวณข้อต่อหรือปลิงตรงนี้เราเรียกว่าปลิงนะครับ รอยต่อระหว่างขั้วบนกับขั้วล่าง ตรงนี้ต้องมีลักษณะบวมโตเหมือนกัน แล้วก็มีลักษณะจับแล้วสากมือนะครับ แล้วก็ร่องหนามเป็นสีน้ำตาล ปลายหนามแห้งดูลักษณะเหมือนกันเลยครับ ดูลักษณะเช่นเดียวกันนะครับ บางร้านเนี่ยเขาป้ายขั้วมาแล้ว เขาก็จะตัดก้านตรงนี้ออก เราก็จะไม่เห็นปลิง เมื่อไม่เห็นปลิงสิ่งที่เราดูได้ก็คือดูร่องหนามกับปลายหนามนะครับ ในทุเรียนพันธุ์อื่นๆ ก็ดูลักษณะเดียวกันนะครับ แต่พันธุ์อื่นๆ ที่ไม่ใช่หมอนทอง แนะนำว่าไม่ควรไปใช้สารเร่งสุกนะครับ เพราะว่าทุเรียนพันธุ์อื่นๆ โดยเฉพาะพันธุ์ชะนีก้านยาวพวงมณีนั้น เป็นทุเรียนที่สุกได้ง่ายอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องป้าย ถ้าเราป้ายจะทำให้สุกเร็วเกิน แล้วอาจจะแตกได้ง่ายครับ คิดว่าสิ่งที่บอกไปก็น่าจะช่วยให้หลาย ๆ ท่านสามารถที่จะเลือกซื้อทุเรียนที่ อร่อยได้นะครับถ้าใครมีคำถามก็สามารถสอบถามมาได้นะครับ ที่ศูนย์เทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยว เบอร์โทรศัพท์ 034355368 ครับ